เป็นคนดีนะลูก
ค่ะพ่อ หนูจะไม่ลืมเลย พ่อคะ หนูมีของขวัญมาให้พ่อค่ะ
ขอบใจจ้ะลูก
พ่อคะ หนูรักพ่อนะคะ
พ่อก็รักหนูเหมือนกัน